สวัสดีในวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2568 ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่อง สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่ผู้ประกอบการมือใหม่ต้องรู้ก็คือ กฎหมายคุ้มครองแรงงานเพื่อที่จะปฏิบัติตามได้ถูกต้อง และได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือผู้ประกอบการหน้าใหม่นั้น เกิดขึ้นมากมายนะคะในปัจจุบัน และนอกจากเรื่องการบริหารธุรกิจแล้ว สิ่งที่เราผู้ประกอบการมือใหม่ควรรู้ก็คือ กฎหมายคุ้มครองแรงงาน เพราะการรู้จักกฎหมายแรงงานหรือพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน จะช่วยให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมายและสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นสำหรับการทำงานที่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายค่ะ ซึ่งส่งผลให้เกิดความพึงพอใจและความเชื่อมั่นจากพนักงานต่อองค์กรด้วยนะ โดยกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ผู้ประกอบการควรรู้ มีดังนี้ค่ะ 1. การทำสัญญาจ้างงาน เพราะสัญญาจ้างงานคือการตกลงว่าจ้างงานระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง เพื่อกำหนดความรับผิดชอบและสิทธิของทั้งสองฝ่ายค่ะ แม้เป็นการตกลงทางวาจา หากลูกจ้างลงมือทำงานแล้ว ก็ถือเป็นสัญญาจ้างงานสมบูรณ์ทันที แต่เพื่อป้องกันความยุ่งยากในภายหลัง นายจ้างควรทำสัญญาจ้างเป็นเอกสารที่ระบุถึงรายละเอียดการทำงาน กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ในขณะปฏิบัติงานให้ชัดเจน ซึ่งจะต้องไม่ขัดกับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน มิเช่นนั้นจะถือว่าสัญญานั้นเป็นโมฆะ โดยสัญญาจ้างงานจะมีผลตลอดอายุการทำงานของลูกจ้าง ยกเว้นกรณีที่เป็นสัญญาจ้างชั่วคราวที่ระบุระยะเวลาทำงานที่แน่นอน จะมีผลสิ้นสุดตามระยะเวลาที่ระบุไว้ 2. การกำหนดเวลาทำงานและเวลาพัก กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดไว้ว่า งานทั่วไประยะเวลาการทำงานไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวันค่ะ และไม่เกิน 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ งานอันตราย ระยะเวลาการทำงานต้องไม่เกิน 7 ชั่วโมงต่อวันและ 42 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เช่น งานใต้ดิน ใต้น้ำ ในถ้ำ ในอุโมงค์ ในที่อับอากาศ งานเกี่ยวกับกัมมันตรังสี งานเชื่อมโลหะ งานขนส่งวัตถุอันตราย งานผลิตสารเคมี งานที่ต้องทำด้วยเครื่องมือ เครื่องจักรที่ได้รับความสั่นสะเทือนอาจเป็นอันตราย งานที่เกี่ยวกับความร้อนจัดเย็นจัด ลูกจ้างต้องมีเวลาพัก 1 ชั่วโมงด้วยนะคะ ระหว่างการทำงานปกติ หลังจากทำงานมาแล้วไม่เกิน 5 ชั่วโมงติดต่อกัน 3. การกำหนดวันหยุด ใน 1 สัปดาห์ต้องมีวันหยุดอย่างน้อย 1 วันค่ะ โดยวันหยุดต้องห่างกันไม่เกิน 6 วัน และใน 1 ปีลูกจ้างมีสิทธิ์หยุดตามประเพณีไม่น้อยกว่า 13 วัน ลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันเป็นระยะเวลา 1 ปีมีสิทธิ์ลาพักร้อนได้อย่างน้อย 6 วันค่ะ 4. การทำงานล่วงเวลาหรือ OT ชั่วโมงการทำงานล่วงเวลาการทำงานในวันหยุดและการทำงานล่วงเวลาในวันหยุด รวมแล้วต้องไม่เกิน 36 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ กรณีทำโอต่อจากเวลาทำงานปกติไม่น้อยกว่า 2 ชั่วโมง ลูกจ้างต้องมีเวลาพักไม่น้อยกว่า 20 นาทีก่อนเริ่มทำ OT ด้วยนะ ค่า OT ในวันทำงานปกติ นายจ้างต้องจ่ายไม่น้อยกว่า 1.5 เท่าของค่าจ้างรายชั่วโมง ค่าจ้างในวันหยุดหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ 0 ถึง 8 ชั่วโมงแรกไม่รวมเวลาพักนะคะ 1 ชั่วโมง นายจ้างต้องจ่ายไม่น้อยกว่า 1 เท่าของค่าจ้างรายชั่วโมง สำหรับค่า OT ในวันหยุดหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่ชั่วโมงที่ 9 เป็นต้นไป ไม่รวมเวลาพัก 1 ชั่วโมงนะคะ นายจ้างต้องจ่ายไม่น้อยกว่า 3 เท่าของค่าจ้างรายชั่วโมง 5. การกำหนดโควต้าการลา ให้ลูกจ้างลาป่วยได้ไม่เกิน 30 วันค่ะ โดยได้รับค่าจ้างตามปกตินะ หากติดต่อกันเกิน 3 วัน นายจ้างมีสิทธิ์ขอดูใบรับรองแพทย์ได้ ให้ลูกจ้างลาคลอดได้ไม่เกิน 98 วัน ไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะ นับรวมวันหยุดแล้วด้วย และนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างปกติเป็นเวลา 45 วัน และอีก 45 วันลูกจ้างได้รับจากประกันสังคมค่ะ ให้ลูกจ้างลาเพื่อการฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถได้ โดยจ่ายค่าจ้างตามที่เงื่อนไขของบริษัทกำหนด ให้ลูกจ้างลาเพื่อรับราชการทหารไม่เกินปีละ 60 วันค่ะ โดยได้รับค่าจ้างตามปกติ ให้ลูกจ้างทำหมันและหยุดทำงานได้ตามคำวินิจฉัยของแพทย์ โดยได้รับค่าจ้างตามปกติ ให้ลูกจ้างสามารถลากิจเพื่อกิจธุระอันจำเป็น โดยได้รับค่าจ้างตามปกติค่ะ 6. การจ่ายเงินทดแทน กฎหมายคุ้มครองแรงงานระบุถึงกรณีที่ลูกจ้างประสบอันตรายเจ็บป่วยถึงแก่ความตายหรือสูญหาย เนื่องจากการทำงานให้นายจ้าง นายจ้างจำเป็นต้องจ่ายเงินทดแทนให้แก่ลูกจ้างตามนี้นะคะ กรณีลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานให้นายจ้าง จ่ายค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ และถ้าในกรณีที่ลูกจ้างเป็นผู้ป่วยใน มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าห้อง ค่าอาหาร ค่าบริการพยาบาล และค่าบริการทั่วไป ให้นายจ้างจ่ายค่าใช้จ่ายดังกล่าว เท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกินวันละ 1,300 บาท กรณีทุพพลภาพเนื่องจากการทำงาน ลูกจ้างจะได้รับค่ารักษาพยาบาล ค่าทดแทนจำนวน 60% ของค่าจ้างรายเดือน ในกรณีไม่สามารถทำงานได้เกิน 3 วัน และค่าทดแทน 60% ของค่าจ้างรายเดือน กรณีทุพพลภาพเป็นเวลาไม่เกิน 15 ปี และหากจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ จะได้รับค่าฟื้นฟูสมรรถภาพด้วย กรณีตายหรือสูญหายจากการทำงาน เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 120 วันนับแต่วันที่เกิดเหตุ สิทธิที่ลูกจ้างจะได้รับ คือค่าทำศพจำนวน 100 เท่าของอัตราสูงสุดของค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำรายวัน ค่าทดแทนของค่าจ้างรายเดือนในอัตรา 60% ของค่าจ้างรายเดือน มีกำหนด 8 ปี จ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ ดังนั้นจากกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่กล่าวมา ถือได้ว่าเป็นกฎหมายสำคัญที่ผู้ประกอบการมือใหม่จะละเลยไม่ได้เลยนะคะ เพราะเป็นสิทธิ์เบื้องต้นที่รัฐกำหนดไว้ให้ลูกจ้าง เพื่อการทำงานอย่างมีความสุขและสบายใจกันทั้งสองฝ่าย นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการใช้แรงงานเด็ก แรงงานสตรี เงินชดเชยเลิกจ้าง กฎระเบียบบริษัท ข้อบังคับการทำงาน การร้องทุกข์ รวมไปถึงบทลงโทษหากนายจ้างไม่ปฏิบัติตามกฎหมายด้วยค่ะ ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ช่องของปิ่นได้เลยนะคะ